สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยนะ วันนี้ก็เรายังอยู่กันกับเกม seal M Mobile Server C กันเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคลิปนี้ part นี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการตกปลานะครับ ว่าการตกปลาเนี่ยเราต้องตกยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมการตกปลาอัตโนมัติเนี่ยมันหาซื้อได้จากไหนนะครับ หลายคนเนี่ยไม่รู้นะแล้วก็มาสอบถามนะครับว่าเอ๊ะพี่มันซื้อจากไหนเนี่ยตกปลาอัตโนมัติ ผมต้องตกมือแล้วมันยากมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้แล้วกันนะ คลิปนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอนครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือจะเป็นเกมเศรษฐี 2 และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ อันดับแรกสำหรับการตกปลานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเหยื่อหมดแล้วนะ แล้วเราอยากจะได้เหยื่อเนี่ย เราสามารถมาซื้อเหยื่อที่เมืองอีลิมนะครับ ก็ดูในแผนที่นะ กดขยายแผนที่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เนี่ย มาดูตรงตะกร้าตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปตะกร้านะ กดเข้าไปเลยครับ ให้ตัวละครเราเนี่ยวิ่งมานะครับ แล้วเราจะเจอกับ NPC ตัวนี้นะ ซึ่งจะเป็นการขายอุปกรณ์ตกปลาเลยนะครับ ก็กดเข้ามานะครับ นี่ มันจะมีเหยื่อที่ขายนะครับ ก็จะมีเหยื่ออันนี้ครับ เนี่ยที่เป็นในส่วนของอะไรวะเนี่ย เป็นชีสใช่ไหมเนี่ยครับ เป็นชีสแล้วกันนะครับผม เป็นเหยื่อสีขาว ซึ่งการที่เราจะใช้เหยื่อนี้ไปตกปลาเนี่ย อาจจะได้ปลาที่เป็นระดับที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่มันมีโอกาสที่จะ drop ในส่วนของปลาระดับสีเขียว สีฟ้า หรือว่าสีม่วง ก็สามารถ drop ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันยากมากๆนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับ อันนี้จะเป็นเหยื่อนะครับที่มันเพิ่มระดับความแรงขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นเหยื่อสีเขียวนะ อันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการตกปลาที่เราจะสามารถได้ปลาสีม่วงได้มากขึ้นนะครับ มันจะได้มากกว่าไอตัวสีขาวตรงนี้นะครับผม จากที่ผมลองเนี่ยไอสีขาวตรงนี้มันสามารถตกสีม่วงได้ด้วยเว้ยนะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็คืออันนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้ใช่ไหมGolden Fish Hook นะครับ อันนี้จะเป็นไอเทมนะครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำการตกปลาได้แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก็สามารถมาซื้อได้เลยครับ เหยื่ออันนี้ราคา 300 ทอง ส่วนอันนี้ครับ 500 ทอง แล้วก็เหยื่อตัวนี้ครับ 500 ทองนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะถามนะครับว่าอ้าวพี่ แล้วเหยื่ออื่นๆล่ะมันหาจากไหนบ้างนะครับ เหยื่ออื่นๆเนี่ยนะที่ผมให้มาดูแบบเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเหยื่อเนี่ยมันจะมีเหยื่อแบบที่เนี่ยเป็นหนอนแบบนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าเราหาซื้อไม่ได้เว้ย แต่จะได้มาจากการแบบว่าไปทำการแลกเอานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันแลกตรงไหนนะครับ แล้วก็จะมีเหยื่ออีกอันนึงนะครับ ที่จะเป็นเหยื่อระดับสีฟ้านะครับ ผมมีปะวะ น่าจะหมดแล้วนะ เหยื่อสีฟ้านะครับ เหยื่อสีฟ้าเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูตรงในส่วนของachievement ละกันนะครับ มันจะมีอยู่นะฮะนี่ครับ เหยื่อสีฟ้าจะเป็นแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็จะเพิ่มโอกาสในการที่เราจะได้พวก ปลาระดับสีม่วงๆเพิ่มเติมขึ้นมาได้เยอะมากๆนะครับผม ทีนี้เนี่ยตัวเหยื่อสีฟ้าเนี่ยหาได้จากไหนนะครับก็หาได้จากการปลด achievement เท่านั้นนะตอนนี้ที่ผมรู้นะครับส่วนเหยื่ออีกอันนึงนะครับก็จะมีเหยื่อที่เป็นระดับสีเนี่ยสีส้มแล้วนะครับตัวเหยื่อสีส้มเนี่ยเวลาที่เราตกปลาแล้วนะครับเราจะไม่ได้ปลาเว้ยแต่เราจะได้เป็นไอเทมอย่างอื่นมาแทนครับไม่ว่าจะเป็นพวกไอเทมเนี่ยใบ skill นะครับหรือว่าไอเทมอื่นๆนะครับพวกคูปองพวกนี้นะฮะเราก็จะได้จากไอ้เจ้านี่หมดเลยครับแล้วก็มีพวกลูกตา มีพวก วัสดุอะไรต่างๆนะครับวัตถุดิบไม่ใช่วัสดุนะครับที่เราจะสามารถได้จากไอ้เจ้านี่ครับผม จะไม่ได้ปลาแล้วนะไอ้ตัวนี้นะครับแต่จะเป็นได้ของอื่นๆแทนนะครับแทนปลามานั่นเองส่วนต่อมาเนี่ยอาจจะมีคำถามนะครับว่าพอเราได้ปลามาแล้วเราจะเอาปลาไปทำอะไรนะครับก็อันดับแรกผมพามาดูก่อนเลยนะครับปลาที่เราตกมาได้เนี่ยเราจะสามารถเอามาทำยาได้นะครับผมพวกยาอะไรต่างๆเนี่ยจะเรียกว่ายาไหมเป็นอาหารดีกว่านะครับเนี่ยเอามาทำเป็นอาหารหรือว่าทำอะไรเป็นพวกนี้ได้ครับผมอันนี้คืออะไรวะเป็นอาหารเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะสังเกตว่าเราจะต้องใช้ในส่วนของปลานะครับมาทำเป็นวัตถุดิบได้นะแล้วก็ผมลืมบอกไปว่าในส่วนของปลาเนี่ยมันจะมีปลาระดับสีส้มด้วยทุกคนนะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดใช้พวกเหยื่อตกปลาที่เป็นแบบระดับธรรมดาเช่นเหยื่อสีขาวที่เป็นชีสเนี่ยจะได้ปลาระดับสีส้มมาไหมผมว่าไม่น่าจะได้นะคิดว่าอันนี้นะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคิดว่าอาจจะเป็นเหยื่อระดับสีฟ้าหรือเปล่านะครับถึงจะได้ปลาระดับสีส้มมาใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับส่วนอาหารเนี่ยนะครับตามนี้เลยครับเนี่ยเราจะแลกอาหารอะไรถ้าเกิดว่าเรามีวัตถุดิบครบแล้วนะครับแล้วก็มาทำการแลกได้เลยเห็นไหม มันจะใช้ปลามาเป็นวัตถุดิบด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีของอย่างอื่นนิดหน่อยนะครับผมที่อาจจะต้องเอามาร่วมด้วยนะครับแต่มันไม่ได้หายากไอ้เจ้าเนี่ยมันหาได้จากการแบบว่าไปย่อยอุปกรณ์มันก็หาได้แล้วต่อมาในส่วนของปลาเนี่ยก็ยังสามารถเอามาขายเป็นรูบี้ได้นะครับโดยการให้เรากดเข้ามาที่ตรงขีด3ขีดแล้วก็มาที่ตลาดกลางเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเอามาวางขายได้เลยครับถ้าเกิดเราอยากจะขายเนี่ยเราก็กดคำว่า sell ตรงนี้ครับแล้วมันก็จะให้เราทำการแบบว่าเอาปลามาวางขายได้เห็นไหมเนี่ยผมมีปลาอยู่ผมก็สามารถเอาไปวางขายได้ซึ่งก่อนจะขายเนี่ยผมแนะนำว่าให้มาดูตลาดก่อนนะครับว่าตลาดเนี่ยเขาขายปลาราคาเท่าไหร่นะครับปลามันอยู่อันไหนวะเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันยังมีปลาทุกระดับเลยนะครับที่เอามาขายนะก็จะมีระดับสีเขียวนะครับแล้วก็มีระดับสีฟ้าเนี่ยเห็นไหมเขาเอามาขายนะครับ Golden Hook ตรงนี้นะครับก็เอามาขายเหมือนกันโอ้โหขายเอ้ยทำไมขายขนาดนี้เนี่ยมันจะมีคนซื้อไหมเนี่ยไปซื้อตรงร้านค้าก็ได้มั้งนะครับแต่อันนี้น่าจะแบบซื้อมาอ๋อ100อันเหรอ90รูบี้อุ้ยแพงจังนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่ซื้อตรงนี้หรอกนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเห็นไหม มันก็สามารถที่จะมาซื้อได้เหมือนกันนะครับแต่ขายผมคิดว่ามันน่าจะขายไม่ออกนะครับไม่น่าจะมีคนซื้อหรอกต่อมาเหยื่อหนอนระดับสีเขียวแล้วก็ลูกดอกระดับสีส้มเนี่ยเราสามารถที่จะมาแลกกับเด็กสาวคนนี้ได้นะครับโดยการแลกเนี่ยเราจะต้องใช้ใบ clover ในการแลกครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะ มันจะมาแลกตรงนี้นะครับผมนี่เลยไอตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมหนอนสีเขียวนะครับถ้าเกิดเราแลกเนี่ยเราจะใช้ใบ clover 10 อันนะครับแล้วก็มาแลกกับหนอน10 ตัวนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะแลกหรือเปล่าหรือว่าเราจะไปแบบซื้อหนอนสีเขียวหน้าโหดๆตัวหนึ่งนะครับที่มันอยู่ตรงที่ผมพาไปซื้ออันนั้นก็ซื้อได้แต่ว่า เท่าที่ผมคิดนะคิดว่าเหยื่อตัวนี้นะครับจะดีกว่าไอเหยื่อตัวนั้นนะครับที่เป็นสีเขียวนะมันน่าจะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับเหยื่อธรรมดานะมันเขียนไว้อยู่นี่เห็นปะ เหยื่อสำหรับตกปลามันดูขี้อายแต่ฉันคิดว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเหยื่อธรรมดานะครับก็แสดงว่าเหยื่อธรรมดาที่เป็นสีเขียวที่อยู่ตรงร้านค้าตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อเนี่ยเวลาเราตกเราอาจจะไม่ได้แบบพวกปลาดีๆเหมือนเหยื่อตัวนี้ก็ได้นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็คือตัวนี้ครับผมที่จะเป็นลูกดอกเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหยื่อตกปลาเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ปลาแล้วนะ มันจะกลายเป็นตกได้ของอย่างอื่นแทนตามที่ผมบอกไปนะครับคือได้ของทุกอย่างเลยเว้ยที่เราตกมานะครับผมที่เป็นวัตถุดิบลูกตาเอยอะไรเอยต่างๆนะครับเนี่ยเป็นวัตถุดิบในตัวที่ผมมีนะเนี่ยของทุกอย่างนะครับมันจะตกได้หมดเลยนะเนี่ยกุญแจก็ตกได้นะครับเนี่ยตกได้หมดนะลูกตาอันนี้นะครับหรือว่าไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมหรือจะเป็นเศษนะครับที่จะเอาไว้ทำในส่วนของอุปกรณ์ม่วงนะครับอาวุธม่วงต่างๆก็สามารถตกได้จากการใช้ไอ้เจ้านี่ครับใช้ลูกดอกนะครับทีนี้ไอ้ตัวเหยื่อหนอนสีเขียวกับไอ้ตัวลูกดอกเนี่ยเราก็ได้จากตรงจุดอื่นเนาะตรง achievement นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มี cover ในการแลกแล้วก็เข้ามาทำในส่วนของ achievement ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยถ้าทำครบนะครับมันก็จะได้ไอ้เจ้าลูกดอกมา30อันแล้วก็เนี่ยตรงนี้ครับเหยื่อเห็นไหมที่เป็นหนอนสีเขียวเนี่ยนะครับถ้าเราทำครบตรงนี้นะเราก็จะได้มาอีก50ตัวนะครับผมซึ่งมันก็จะมีบอกเลยนะครับว่าจะให้เราทำอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นหนอนสีเขียวตัวนี้เนี่ยก็คือเราต้องตกปลา500ครั้งนะครับเราก็จะได้มาแล้วนะแล้วพอเราได้จากตรงนี้มาเสร็จเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของภารกิจอื่นๆให้เราทำต่อเกี่ยวกับการตกปลานะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะยากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองส่วนต่อมานะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เบ็ดตกปลาล่ะเราทำไงนะครับเบ็ดตกปลาที่มันเป็นระดับที่ดีกว่านี้นะครับเราสามารถมาแลกได้จากตรงนี้ครับ NPC ที่ชื่อว่า Pandora นะครับผมโดยการเข้ามาแลกเนี่ยจะใช้เหรียญ Mission Coin นะครับเหรียญ Mission Coin เนี่ยจะได้จากการทำ mission ต่างๆนะครับผมเนี่ยตรงนี้เลยนะฮะก็กดมาดูได้ครับตรง mission เห็นไหม เวลาเราทำ mission อะไรก็ตามครับเราก็จะสามารถกดรับ mission coin ได้ ซึ่งการกดรับ mission coin เนี่ยกดได้ครั้งหนึ่งนะครับแต่มันจะสามารถดูโฆษณาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าใน1 mission ที่เราทำสำเร็จเนี่ยเราจะสามารถรับเหรียญ mission coin ได้ถึง2เหรียญครับก็คือการกดรับแบบธรรมดากับการกดดูโฆษณาอีก1ครั้งนั่นเองถ้าเกิดเราอยากจะแลกเบ็ดตกปลานะครับก็คือเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เรามาแลกเลยนะครับแต่ว่าก็จะต้องใช้เหรียญ mission coin เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมยิ่งเบ็ดที่เป็นสีฟ้าเนี่ยดูดิใช้เหรียญ mission coin นะครับ 1,500 เหรียญเลยนะอันนี้ก็ต้องสะสมขึ้นมาเยอะหน่อยแล้วก็เคล็ดลับอีกอันนึงนะครับสำหรับคนจนนะที่ไม่มีตังค์แล้วนะครับคุณสามารถที่จะเอาเหรียญ mission coin เนี่ยมาทำการแลกกล่องอันนี้ได้นะเพราะว่ากล่องตัวนี้เนี่ยมันจะทำการสุ่มเงินมาให้เรานะครับผม1เหรียญ mission coin นะครับจะสุ่มกล่องนี้มาได้ถึง10กล่องด้วยกันนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมสุ่มให้ดูอ่ะแล้วก็ทำการแบบจัดลองเปิดให้ดูแล้วกันนะครับแต่มันก็ได้มาไม่ค่อยเยอะนะสำหรับผมอ่ะนะครับผม อยู่ที่ว่าดวงเราจะได้หรือเปล่าเนี่ยเปิดดูอันนี้ปุ๊บนี่ได้มา 8,000 อย่างนี้ครับ <laughs> นะก็ลองคิดดูเอาแล้วกันนะครับว่าจะมาแลกหรือเปล่านะครับต่อมาก็จะเป็นวิธีการตกปลามั่งแหละนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะว่ามันตกปลายังไงนะครับการตกปลาเนี่ยคุณต้องมีเลเวลถึง23ก่อนนะครับแล้วก็ทำการรับ quest ตกปลานะมันถึงจะสามารถปลดล็อกการตกปลาได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตกเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะตกที่ไหนก็ได้นะมันจะต้องมาตกในเมืองเท่านั้นนะครับเวลาที่คุณเข้ามาในเมืองแล้วเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ตกปลาขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมเนี่ยก็กดเลยนะครับปุ๊บ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับคุณจะสามารถตกได้เลยเว้ยการตกปลาเนี่ยคือตกจากถังตรงนี้ครับ <laughs> ตกปลาในถังนะครับไม่ได้ตกปลาในแบบว่าเป็นแม่น้ำใหญ่ๆนะอันนี้คือตกในถังแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยก็แค่แบบว่าพอเรากดเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้คุณเนี่ยทำการเลือกเบ็ดนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีเบ็ดที่ดีกว่านี้ก็ใส่ไปนะครับหลังจากนั้นก็เลือกเหยื่อครับว่าคุณจะใส่เหยื่ออะไรนะอันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตที่เป็นเหยื่ออันนี้และการเหยื่อหนอนนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะสาธิตที่เป็นเหยื่ออันนี้ด้วยนะครับจัดไปครับกดไปแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่จะเอาไว้ใส่สำหรับการตกปลาแบบออโต้นะครับซึ่งผมสอนไปแล้วตอนต้นนะว่าซื้อจากไหนนะครับก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการกดตกได้เลยครับเนี่ยกดไปปุ๊บมันก็จะทำการตกให้เรานะครับผมอาจจะใช้ระยะเวลาในการรอแป๊บหนึ่งนะครับแต่มันดีกว่าตกเองแน่นอนหลายเท่ามากๆนะครับเดี๋ยวรอดูจากการลองตกปลาไปนะครับประมาณ5นาทีนะในคลิปนี้เนี่ยก็จะได้ปลาตามนี้ครับผมอันนี้คือเหยื่อที่เป็นหนอนสีเขียวอันนี้นะครับก็โอกาสที่จะได้พวกปลาสีม่วงเนี่ยก็จะน้อยหน่อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเหยื่อตัวอื่นบ้างแล้วกันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อนะโอเคต้องกดหยุดก่อนป่ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกดหยุดสักครู่กดออกก่อนนะฮะ อ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ปะเปลี่ยนเหยื่อนะครับผมจะใช้เหยื่อตัวนี้มั่งแล้วกันนะเนี่ยตัวนี้นะครับผมจัดไปครับอันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ปลาแล้วนะแต่มันจะได้มาเป็นของอย่างอื่นครับอ่ะเดี๋ยวลองตกให้ดูเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันโอเคจากการลองตกนะครับก็จะได้ของตามนี้เลยครับเนี่ยผมมีเหยื่อไอ้เจ้านี่ครับสีส้มเนี่ยทั้งหมด15อันนะครับแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ผมตกได้นะซึ่งถือว่าเป็นของที่ดีเอาเรื่องนะทุกคนอ่ะเนี่ยเห็นไหมได้ลูกตามาด้วยครับแล้วลูกตาก็ขายเป็นรูบี้ได้เยอะนะแล้วก็สามารถเอาลูกตาเนี่ยไปแลกเป็นวัตถุดิบนะครับเพื่อที่จะไป craft ของระดับสีม่วงนะครับหรือสูงขึ้นกว่านี้ได้นะครับผมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับส่วนที่เป็นเหยื่อนะครับอีกระดับหนึ่งนะเหยื่อที่เป็นสีฟ้าอันนี้เนี่ยผมคงทำให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีเหยื่อแล้วนะครับก็ง่ายๆเลยคือเหยื่อที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะตกปลาได้เหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นปลาที่มาระดับสูงขึ้นแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ปลาระดับสีแบบที่เป็นสีส้มนะครับก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปใน part นี้เนี่ยผมจะเอามาฝากไว้ประมาณนี้นะครับข้อมูลเท่าที่ผมรู้นะอันนี้จะบอกว่าเท่าที่ผมรู้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับรู้อะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้สามารถที่จะพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับเพื่อที่จะเสริมความรู้ให้ผมเองแล้วก็กับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนั่นเองนะครับยังไงก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงส่วนไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอ่ะโอเคไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับสวัสดีทุกคนครับ